พวกเรากล้าพูดได้ว่านี่คือร้านหมูแดงในเมืองไทยนะเท่าที่เคยกินนะอันนี้คือ number one แล้ว มาเก๊าแล้ว
เดี๋ยวโอเค อยู่กรุงเทพ
อร่อยเนี่ยเรื่องหนึ่งแต่ที่ไอ้หือหาตอนเนี้ย
มันคิดถึงก่อนเนาะ
อากาศแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆกรุงเทพหนาวแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆอ่าท่อนไหนร้องบ่อยๆ ยังไงวะ
อากาศดีจริงๆ
สามวันติดแล้วด้วย
อ่า
วันนี้เนี่ยเขาบอกว่ากรุงเทพจะเย็นสุดน่าจะตอนกลางคืนถึงสิบสามองศาเลยทีเดียว
อันนี้ทำให้เราคิดถึงหมาเก๊าเพราะอากาศดีนั่นเรื่องหนึ่งละอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอยู่ที่ร้านชื่อว่าตั้งใจย่างร้านที่คุณเจอมายังไง
ใช่ครับผม ร้านนี้พวกเราไม่มีใครเคยมากิน
อ่า
แต่ผมไปเห็นจากไทม์ไลน์ของพี่เจ๋อพี่เจ๋อคือ ซี อี โอ ของแกรมมี่เวลาแกไปกินร้านไหนถ้าแกถ่ายรูปลงเนี่ยคือ the best
อ๋อ
แล้วร้านนี้เนี่ยผมดันไปสะดุดกับรูปหมูแดงแผ่นหนึ่งที่หั่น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 งี้
พวกเราตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะในรูปมันอร่อยแล้วอะ
เออ
รูปมันคือดูดีเลยแล้วร้านชื่อดีมากร้านชื่อเยาวราชหน่อยตั้งใจย่างมันเหมือนภัตตาคารตั้งใจอยู่
ซึ่งที่เราอยู่กันตอนนี้เนี่ยแม้ว่ามันจะอยู่หัวคลิปแต่ว่าจริงๆแล้วเราเข้าไปกินแล้วเรียบร้อยและพวกเรากล้าพูดได้ว่านี่คือร้านหมูแดงในเมืองไทยนะเท่าที่เคยกินนะอันนี้คือ number one แล้วสำหรับใครที่บอกว่าพี่แม่งให้ที่หนึ่งอีกแล้วพี่แม่งที่หนึ่งบ่อยเหลือเกินก็เรื่องของกูวะ
อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆ
อร่อยจริงอร่อยจริง
ร้านนี้เราถ่ายตอนที่เราทานเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะพาย้อนเวลากันไปครับว่าตอนที่เราไปชิมครั้งแรกเป็นยังไงเชิญครับนัตตี้
อ่าเดี๋ยวผมจะใช้ stand โกอีของผมย้อนเวลากลับไป
ไม่ต้องเดินเข้าก็ได้เรากินเสร็จแล้ว
ผมมาแล้วสวัสดีครับ
อันนี้เต้าหู้เย็นนะครับ แล้วก็อันนี้ปอเปี๊ยะโบราณ
อื
โอ้
ม
โอเคต้องต่อยกันละมาสาม
หั่นครึ่งก็คงไม่สวยงาม
อดนะอดอดน้อยอด อดน้อยอด น้อย
ความตึงเครียดตอนนี้คือไม่มีใครได้กินข้าวมา ตอนนี้คือหิวกันแบบ
อดน้อยอดอดอด เอาจริงๆว่าตื่นเช้ามันไม่มีอะไรดีไปกว่าการได้กินของทอดฮะร้อนๆแล้วมีแบบน้ำจิ้มบวยเจียอย่างเงี้ย
คิดถึงตอนไปมาเก๊าเนาะต้องเปิดด้วยเมนูกุ้งกรอบๆและไอ้คนที่แบบแพ้ตั้งแต่วันนี้ส่วนมากจะแพ้ในบ่อนด้วย
โอ้ย happy เลย นี่ดูดีมากคุณดูดิโอ้โหบวยเจียที่ไหลลงมา อืมอืมโอ้โอ้
เหมือนพวกมึงตั้งใจเคี้ยวให้มันกรอบอ่ะ
มันกรอบของมันเอง
ไส้แน่นมากดูดิไส้แน่นมากอันนี้มันเหมือนเราเรากินร้านหลักว่ะกินแล้วแบบของคุณภาพดีรสชาติดี
ไส้แน่นมากไส้แน่นมาก
คือร้านแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าเหมือนที่พี่เขาบอกเป็นร้านแบบ feel แบบโรงแรมแต่ออกมาทำเป็น street food
อืม
ถูกไหมแล้วเป็นแบบบล็อกเดียวแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นความคาดหวังบางทีเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยเขาทำดีหรือเปล่าอาหารสดใหม่หรือเปล่านี่บอกเลยว่าออกมาสดใหม่นะ
อร่อยอร่อยเลย
ตอนที่มาถึงอ่ะไอเป็ดตากล้องเรา
อืม
พูดคำแรกเลยพี่ที่นี่เหมือนหม่องชิเกย
บอกชิคเกยอยู่ที่ไหนครับมาเก๊า
มาเก๊า ซึ่งวันนี้อากาศก็เย็นแล้วพอเข้ามาในร้านก็รู้สึกแบบมันเหมือนหม่องชิเกยจริงๆอ่ะ
เหมือนมองชิคเกยเหมือนมองชิคเกย
ใช่ใช่เจ้าของร้านก็ชอบเล่นไพ่ที่ผมรู้มา
ต่อไปเต้าหู้ซึ่งเต้าหู้หน้าตาอย่างเงี้ยไม่เคยกินนะ
อย่างเมนูนี้เนี่ยก็จะมีเต้าหู้สี่ชิ้นกับไข่เยี่ยวม้าในฐานะที่พี่เอสไม่ได้ทานในจานตะกี้ผมว่าให้พี่เอสทานไข่เยี่ยวม้าแล้วกัน
มึงก็รู้ว่ากูไม่กินไข่เยี่ยวม้า เหมือนออกนำทีเดียวกูได้สองเด้งเลยอ่ะ
เคยกินไข่เยี่ยวม้าบ้าง
ก็พอกินได้
มันอร่อยยังไงไข่เยี่ยวม้า
เออ
ตัวไข่ขาวเขาอะมันจะมีความเป็นเจลาตินนุ่มๆเด้งๆมากกว่าไข่ปกติไข่ปกติมันกัดแล้วแบบมันก็จะแตกๆใช่ไหมอันนี้มันจะมีเด้งสู้ฟัน
ครั้งแรกที่ไปฮ่องกงตอนนั้นไปร้านโจ๊กมันมีแค่กระดาษมาเฉยแล้วผมมานั่งอ่านอ่านเปิดดูตอนไปฮ่องกงว่า Century Egg โอ้ยชื่อเท่ว่ะ ชื่อเท่ว่ะเฮ้ยน่าสนใจกูสั่งเลยปับมาไข่เยี่ยวม้ามันไม่ได้เขียนนี่ Horse Pea Egg
ภาษาบ้านเราอะ
อ้าวแล้วชิมหน่อยไข่เยี่ยวม้าหน่อยดีกว่าเพราะว่า
เดี๋ยวนะเอ๊ะช้อนช้อนกลางครับ
ครับ
งั้นชิมหน่อย
เอานะ
เครื่องปรุงเราควรจะเกลี่ยลงไปหรือว่ากิน
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยนะตักไปก่อนเลย
เอาเลยนะเอาเลย
เอางี้ขอกูกินตรงไข่ขาวอยากลองในชีวิตเคยกินไข่เยี่ยวม้ากันปะ
เคยแล้วเฟล
แล้วไม่ชอบใช่ไหม
เออเคยกินแล้วเฟลอ่ะ
ใช่
แน่ๆมันเลือกไข่แดงมาให้กูด้วยกูไม่กินไข่แดงเอางี้ขอกูกินตรงไข่ขาวกินตรงไข่ขาวกินตรงไข่ขาวอยากลองโอ้โห กูพูดอยู่เมื่อกี้ตดยังไม่ทันไหนเลย
อ่ะปกติไม่กินนะบอกก่อนแต่ว่าวันนี้จะลอง
Century Egg
เฮ้ยโอเคนะไม่เหมือนที่เคยกินมา
ผมจะไม่พูดว่าดีแล้วกันแต่ว่ามันไม่มันไม่แย่เท่าโต๊ะจีนที่ผมเคยกินอ่ะเพราะว่าจริงๆไข่เยี่ยวม้ามันคือการที่เอาไข่ไปหมกในดินประสิวว่ะ อ่ะมองตากันเลิกลัก ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครไม่มีใครสนใจเรื่องการทำไข่เยี่ยวม้า พูดจริงเลย
มันเป็นอาหารที่เราข้ามเลยตลอดเวลา
เหมือนไม่ใช่ generation เราอ่ะคือคงมีคนที่ชอบบ้างแหละแต่เหมือน generation เราคนที่ชอบมีน้อย
โดเต้าหู้ขาวถ้าคนชอบกินรสจัดจ้านโอเคนะมันเป็นมาบงโทฟูเวอร์ชั่น
เย็น
ไข่เย็นอืมมีรสชาติแบบจัดจ้านหน่อย
อืม
นะนะ
อืม
เฮ้ยดีกว่าที่คิด
คือไอซอสเขาเนี่ยแหละเข้มข้นเค็มเปรี้ยวมัน
ใช่ใช่ ถ้าใครชอบรสจัดก็ตักซอสเยอะๆถ้าใครชอบกินรสเต้าหู้เยอะๆก็ตักซอสน้อยๆ
เออ
เออ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มามาอีกแล้วฮะ
ปอเปี๊ยะครีมปูทัฟเฟิลนะครับ
โอ้ยขอบคุณ <laughs> ไอ้อันนี้มาสี่แล้วขอบคุณนะครับ
ครับผม
เออแล้วไป
นะครับเพราะจริงๆแล้วเราเป็น Cantonese คือผมเป็น Cantonese อยากให้
คันตรงไหนฮะ
คาโตนิสคาโตนิส
คาโตนี้คาโตนี้ก็คือมันเหมือนเป็นกวางตุ้งเป็นกวางเป็นกวางตุ้งครับคือมีคนชอบบอกแบบเอาเราไปแบบเทียบกับอาหารฮ่องกงอะไรเงี้ยครับคือจริงๆแล้วแบบตอนแรกอยากชอบหมูแดงฮ่องกงมากกิมมิคที่เริ่มทำร้านเนี้ยก็มาจากการไปฮ่องกงบ่อยๆเนี่ยแหละแล้วก็ชอบใช่ไหมครับแต่ว่าเราพูดมาแล้วว่าแบบจริงๆแล้วแบบถ้าเกิดสมมติว่าทำอาหารเหมือนคนฮ่องกงอะแต่เราเป็นคนไทยมันก็ดูไม่ไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะไปเหมือนเขาอะไรเงี้ยครับ
คาโตนิสคืออะไรกวางตุ้ง อ๋อ เข้าใจ เข้าใจ
เพราะฉะนั้นคนฮ่องกงมาเมืองไทยเนี่ยเขาก็คงอยากกินหมูแดงแบบของคนไทยเนี่ยแหละ
ครับ แบบไทย อืม
เพราะฉะนั้น recipe อันเนี้ยเป็นกวางตุ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราปรับให้มันเหมาะกับของคนไทยเพราะงั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยก็คงได้ experience Cantonese แบบไทย
เข้าใจเลยพอพูดแล้วชัดเจน
ครับผม
ๆใช่แล้วก็แล้วเดี๋ยวอันนี้อันนี้เป็น appetizer ทั้งหมดนะเดี๋ยวจะทยอยมีพวก main course พวกก๋วยเตี๋ยวมาให้ทานต่อ
ได้เลยครับตอนนี้ นอกจากคุณจะตั้งใจย่างนะพวกผมก็ตั้งใจรออยู่
ได้ครับ
เพราะว่าตอนนี้พวกผมหิวมาก
เอาเลยครับพี่ลองดูนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ มานี่คือปอเปี๊ยะทอด
อืม
ทอฟเฟอร์ป่ะ
คือทัฟเฟิลอ่อนๆด้วยนะกำลังแบบกำลังดีอ่ะไม่ไม่ชัดไป
กำลังดี
อืม
อันนี้ค่อนข้างรสชาติใหม่แล้วทัฟเฟิลอย่างที่บอกว่านิยมเอามาทำอาหารเพื่อไม่กี่ปีมานี้เอง mass mass แบบนี้ด้วยอุตสาหกรรมของมัน
อืม
อันนี้ไม่ค่อยออกทางจีนมากเท่าไหร่ แต่ไม่ใช่ไม่ดีนะที่เห็นทำหน้างงๆกัน คือไม่เคยกินอะไรแบบนี้ปอเปี๊ยะที่มีทัฟเฟิลอยู่ข้างใน
อืม
จานต่อไปนะครับคราวนี้เป็นหมวดบะหมี่นะครับก็จะเริ่มมีเกี๊ยวมีบะหมี่มาให้ชิมจานแรกก่อนเป็นเกี๊ยวกุ้งน้ำนะครับ
อื
ครับซึ่งซึ่งที่ร้านก็ใช้เกี๊ยวกุ้งแบบล้วนๆแทบไม่มีหมูผสมเลยครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาแบบสั่งกลับบ้านเนี้ยครับตอนแรกเราก็หาวิธีทำไงให้มันไปเด้งจนถึงบ้านเขาอะไรครับคือมันต้องหยุดมันสุกไว้ก่อนเพราะว่าถ้าลวกไปเลยแล้วใส่ไปอย่างเงี้ยถึงบ้านมันจะเละเพราะมันไม่มีหมูเป็นตัว
ม
bonding มันเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนที่สั่งกลับบ้านไปก็อาจจะต้องอุ่นนิดนึง
สมมุติใครซื้อกลับไปต้องตั้งไฟเท่าไหร่กี่นาทีครับ
คือจริงๆตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เอาเกี๊ยวที่เราใส่ไปในกล่องเนี่ยลงไปเลยแล้วพอมันเดือดอีกทีนึงก็ใช้ได้เลย แต่ลองทานดูก่อนนะครับเดี๋ยวโอเอามาเสิร์ฟให้เรื่อยๆขอบคุณ
ได้เลย ได้เลยขอบคุณนะครับ
คุณครับ
ครับ
จะบอกว่าที่นี่ไส้แน่นมาก
อุ้ยโอ้
อืม
เกี๊ยวอร่อยไส้ใหญ่มีความเด้ง
อะไร
ผมเล็งเห็นแล้วว่ามันเหลือแค่สองถ้าผมรีบตักก่อนที่ทุกคนจะบอกว่าเอ๊ะเอาน้อยออกเอาน้อยออกผมจะได้รอดไป
อ่ะผมตัดมาอีกนิดนึง
อ่ะกูจะกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวเอง
เอาจริงๆโค้ชตอนนี้เกี๊ยวขนาดนี้ละตอนนี้ผมลุ้นมากนะว่าหมูแดงจะขนาดไหนคือ story เชฟเนี่ยมาเต็มแล้วว่าแบบผมทำแบบไทยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นตอนนี้ลุ้นเลยนะ
มาเต็มแบบแนตตี้เหรอ
ถ้ามี
เอ้ย เอ้ย
ยังไงเข้าไปร่วมเล่นกันใน TikTok ได้นะฮะ Natty Challenge นะฮะแฮชแท็กเข้าไปเลยแล้วเต้นท่านี้กัน
จานต่อไปนะครับเป็นบะหมี่ซั่วเนี่ยครับโบราณโบราณหน่อยครับ
อื
คือที่ร้านพวกจานผัดนะครับเราจะผัดเหมือนจีนโบราณก็คือผัดมากกว่าปกติคือไม่ได้สนใจว่าสีมันจะสวยเงาอะไรไหมแต่คือผัดให้มันดูลุยๆให้มันมีกลิ่นหอมกระทะไม่ไหม้อะไรเงี้ยครับ
ม
กลิ่นดีมากเลยครับแบบหอมมากเลยอ่ะ
นะครับ ได้ครับลองทานดูนะครับเดี๋ยวจะมีจานต่อไปมาให้อีก
ขอบคุณครับและเรากำลังจะได้กินหมูแดงร้านนี้นะเว้ย
ซึ่งจริงๆแล้วมันมาในนี้แล้วนะ
เฮ้ยหมูแดงไม่ไหม้ด้วย
ดูจากการเผาไหม้เนี่ยเป็นหมูแดงสไตล์เดียวกับที่แกรนด์ลิสบัว
เฮ้ยคุณระบุไปหมดด้วยเหรอ
ไปที่โรงแรมที่โรงแรม
กูระบุเป็นบ่อน
อืมอืม
รสแบบเข้มข้นเลยอ่ะ
อร่อยมากความไม่อร่อยมาก
หมูแดงแบบเป็น feel แบบไม่มันอ่ะ
มันมีรสเปรี้ยวอ่อนๆอยู่ด้วยรู้สึกป่ะ
อืมอืมเปรี้ยวๆนิดนึง
เปรี้ยวอ่อน
ผมจะบอกไอ้ความอร่อยที่พี่ๆเขาพูดกันเนี่ยไม่ใช่ความอร่อยแบบสไตล์ร้านจีนทั่วไปเพราะปกติถ้าเป็นแบบแต้จิ๋วเนี่ยตัวหมี่จะจืดมาก
ๆใช่
ถ้าเป็นฮ่องกงเนี่ยจะเค็มกว่านี้แล้วก็หวานน้อยกว่านี้แต่อันนี้คือเขาเรียกว่าหวานเค็มเข้มข้นสไตล์คนไทย
จานต่อไปนะครับ
โอ้มาแล้ว
เป็นบะหมี่คั่วกระทะราดหน้ากุ้งกับหมูแดงครับเส้นจะเป็นแผ่นเราเอาไปคั่วในกระทะให้มันเป็นแผ่นก่อนนะเห็นไหมครับแล้วก็ค่อยราดน้ำลงไป
อ่า
อ๋ออารมณ์เหมือนมีกรอบนิดๆอันนี้แหละที่อยากกิน
อืม
โกจิมิ
อืม
แต่ว่าไม่กรอบขนาดนั้น
ยังมีความเป็นบะหมี่อยู่อ่ะ
ข้าวโพดโกจิหมี่อันนี้คืออร่อยที่สุดละเท่าที่เคยกินมา
ผมว่ารสชาติเข้มข้นเข้มข้นนำเลย
อันนี้ดีกว่าผัดหมี่เมื่อกี้
อืมจริง
อันนี้ก็เป็นข้าวผัดสูตรโบราณนะครับคือข้าวผัดอันนี้เป็นข้าวผัดสูตรของที่บ้านผมตั้งแต่เด็กๆเลยครับก็จะไม่มีเนื้อสัตว์อยู่นี้เลยจานต่อไปนะครับข้าวอบหมูแดงกุนเชียงไข่ต่อก็จะเป็นมีกุนเชียงแบบจีนเลยแล้วก็เป็นหมูแดงอันนี้เป็นจานที่ขายดีที่สุดของร้านเลยครับเป็นข้าวหมูแดงพิเศษ
อ๋อ
นะครับแล้วเสิร์ฟคู่กันนะ
ดูดิแกลิ้นบัว แกลิ้นบัว
ข้าวที่เราใช้ที่ร้านทั้งหมดเนี่ยเป็นจากโรงสีที่เราสนิทเพราะงั้นเนี่ยมั่นใจได้ว่าเราจะได้ข้าวที่ดีที่สุดของฤดูกาลนั้นมาครับใครสนใจสั่งข้าวก็มาสั่งที่ร้านได้เลยครับลองทานดู
เดี๋ยวลองทานดูขอบคุณนะครับ
ยินดีครับผมขอบคุณครับ
อันดับแรกก่อนข้าวผัดอันนี้คือข้าวผัดผักกาดดอง อื
อืม
ม
อร่อย
คุณได้ยินว่าข้าวผัดที่ไม่มีเนื้อสัตว์คุณอาจจะแบบงั้นมันจะอร่อยไหมมันจะยังไง
เหมือนข้าวคลุกกันอะใช่อ่ะ
อืม
อันนี้มีความอูมามิมาก
แล้วพอกัดโดนผักกาดดองปุ๊บอืมอีกหนึ่งเลเวล
เอานี้ต่อไหมอันนี้ดีกว่าเพราะว่าอันนี้ไม่น่าจะเป็นตัวขายดีนะ
ดูแค่หมูแดงก่อนข้อหนึ่งความหนามันต้องประมาณนี้มีส่วนผสมของมันกับเนื้อแดงเนื้อแดงเนี่ยคุณเห็นร้านบะหมี่บางร้านเนี่ยจะเป็นหมูต้มนึกออกไหมแต่อันนี้คือหมูที่แบบ
อ่า
ย่าง
ย่างนะแล้วก็ไอตัวสีแดงๆตรงขอบเนี่ยมันคือให้รู้เลยว่าแบบการหมักเนี่ยมันซึมเข้าไปแล้ว
ผมว่าย่างทานครับหลายๆรอบเหมือนที่มาเก๊าฮ่องกง
อ่
ใช่ไหม
น่าจะวิธีเดียวกัน
า
อืม
มันอย่างนั้นเลยเหรอวะมันอย่างนั้นเลยเหรอ
ดีดีดี
คือกินปุ๊บแบบพีเอสมึงต้องชอบแน่นอน
น้ำตาจะไหลคือถึงมาเก๊าแล้ว
เดี๋ยวโอเคอยู่กรุงเทพ
อร่อยเนี่ยเรื่องหนึ่งแต่ที่ไอ้หือหาตอนเนี้ย
มันคิดถึงก่อนเนาะ
มันคือหมูแดงที่แกลิ้นบัวเลย
และผมจะบอกว่าที่นี่อร่อยกว่ามาเก๊าตรงที่ข้าวเพราะข้าวมันเป็นข้าวไทยที่อร่อยอันนี้อร่อยเลย
ไม่ต้องไปมาเก๊ากินที่นี่ก็ได้
อืม
เอาละจานนี้น่าจะพอดีแล้วอุณหภูมิโอ้โหไอ้คัดมึงดูนี่
โอ้ยให้กล้องดูนิดนึงพี่บิดนิดนึงนี่นี่นี่ช่วยช่วยจับแต่สีอันนี้มันจะเป็นสีออกชมพูแดงๆหน่อยๆนะน่าจะเป็นซอสหรือสักอย่าง
จากที่ดมเนี่ยน่าจะหวาน
ไป ใช่ อร่อยเหรอ
หวานละมุน
feel เหมือนแบบมีน้ำหมูแดงแบบเข้าไปคลุกความอร่อยของอันนี้เนี่ยถ้าใครชอบกินข้าวกรอบๆคุณมาจานนี้เลยไอ้ความกรอบตรงนี้แหละคือสิ่งที่ไม่มีอยู่ในจานอื่นๆ
เป็นหมวดบาร์บีคิวนะครับ อันนี้เป็นลิ้นหมูย่างเกลืออันนี้เป็นหมูแดงบาร์บีคิวครับซี่โครง
โอเค
หมูย่างถ่านครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีน้ำราดให้ด้วย
คือผมมันจะบอกว่าพอผมทานที่เนี่ยผมคิดถึงมาเก๊าเลยอ่ะเพราะว่ารสชาติหมูแดงที่นี่อร่อยมากอ่ะ
ฮะ ขอบคุณมากครับพี่
ย่างยังไงอะฮะ
คือเราใช้ถังย่างเหมือนโบราณโบราณนะครับแล้วก็ใช้ฟืนค่อยๆลมควันมันขึ้นมาเพราะงั้นเนี่ยเราต้องหมักหมูแดงของเราทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนมันเป็นสาเหตุที่ทำไมบางทีปิดร้านแล้วแบบปิดก่อนเวลาอะไรเงี้ยเพราะเราไม่สามารถเติมระหว่างวันได้จริงๆครับเพราะว่ามันทำให้คุณภาพแต่ละครั้งไม่เหมือนกันแล้วถ้าเกิดสมมติเอานิ้วเอาเอาตะเกียบเขี่ยดูนิดนึงครับคือหมูแดงตัวเห็นไหมครับว่าขอบมันมีสีชมพู
อ่า
ขอบเนี่ยเขาเรียกว่า smoke ring มันเกิดขึ้นจากการที่หมูได้รับควันจนถึงเวลาจำนวนหนึ่งมันถึงจะเกิด smoke ring ขึ้นมาที่เงาก็คือทาน้ำผึ้งเข้าไป
คำถามครับ
ครับ
ผมอยากรู้ว่าจานนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
จานนี้สองร้อยบาทครับ
อันนี้เหรอ
มันอยู่ที่น้ำหนักสองร้อยกรัมสองร้อยบาทจะชิ้นนี้สองร้อยกรัมพอดีเพราะมันไม่หนามาก
แล้วข้าวหมูแดงเมื่อกี้กี่บาทครับ
หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทครับ
ไอ้ยา
มาเลยจานนี้
ถ้าคุณไปมาเก๊าคุณเอากี่บาทพูดไป
อย่างน้อย
แปดร้อย
แปดร้อยถึงพันหนึ่ง
แปดร้อยแปดร้อยบาท
แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับความหนาความบางของหมูนะวันนั้นด้วยนะครับบางทีมันอาจจะสั้นกว่านี้แต่มันหนากว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับลองทานดูนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ผมบอกก่อนที่พวกเราสองร้อยเนี่ยบางคนอาจจะแบบโอ้ยแพงแถวบ้านผมแบบเจ็ดสิบ แปดสิบแต่คุณภาพแบบนี้ผมบอกว่าสองร้อยมันโอเคเพราะว่าคุณภาพมันดีมากๆ
อร่อยมาก
สั่งมาเหอะสองร้อยอ่ะสั่งข้าวเปล่ามาถ้วยหนึ่งแล้ว
เทปนี้เราไม่ออนไหมเราเก็บไว้กินกันเองเดี๋ยวเกิดอีกหน่อยเขาไม่มีหมูขาย
เอาผมพูดอย่างนี้แล้วกันร้านนี้อร่อยขนาดที่อีกหน่อยจะเป็นร้านประจำผมเลย
เราไปลองซี่โครงกันไหม
อืม
พูดถึงซี่โครงแบบนี้เราไม่เคยทานเลยนะเพราะว่าถ้าเป็นที่ฮ่องกงมาเก๊ามันจะเป็นซี่โครงอบน้ำผึ้งมันจะไม่ได้ถูกย่าง
ได้ ใช่
ถูกไหม
อืม
first time นะ
อืม
ชอบกินซี่โครงมาเลยอร่อย
มันก็คือกันแหละเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากเนื้อหมูเป็นซี่โครงหมูซึ่งโดยส่วนตัวอย่างพี่เป็นคนชอบกินเนื้อเนื้อไม่ชอบแทะก็จะให้ไอ้นี่อร่อยกว่านิดนึงแต่สิ่งที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเลยคือลิ้นย่างเกลือ
ด้วยกัน
เฮ้ยนุ่มนุ่มแบบนุ่มเลย
เออความนุ่มคือเซอร์ไพรส์เลย
อืม
ปกติจะต้องกรึบนิดนึงต่อให้นุ่มยังไงจะมีทิ้งความกรึบนิดนึงแต่นี่คือแบบนุ่มเลยอะ
เขาต้องเอาไปทำอะไรก่อนแน่ๆสักอย่างนึง
ลิ้นทำอะไรมาก่อนครับถึงนุ่มขนาดนี้
ไปเหมือนซูวีก่อนครับ
ตูวีก่อน
ว่าแล้ว
โว้ลิ้นนุ่มจริงสรุปก่อนว่าข้าวดีผักอร่อยโปรตีนดี อร่อยทุกอย่าง
โดดเด่นสุดก็คงเป็นหมูหมูแดงนี่แหละ
ผมดีใจมากเลยที่คุณไปเจอไทม์ไลน์นี้มาถ้าคุณไม่เจอแล้วเราคงไม่ได้กินอ่ะ
ขอบคุณพี่เจอนะครับ
ขอบคุณพี่เจอ
ฝากพี่ออกไปกินอะไรอร่อยๆเรื่อยๆนะครับ ผมดูจากร้านที่พี่กินแหละครับแล้วเดี๋ยวผมตามไป
อืม
สำหรับผู้ประกอบการนะครับหลายๆท่านแบบว่าเอ๊ะทำยังไงดีอยากให้พี่ๆลองมาชิมยิง Facebook Ad ถ้าคุณไม่รู้จะ target อะไรคุณ target อารมณ์โบหารรัตนกุล
เออ
อัตพล จิรุตยันวุฒิเนี่ยคุณ target ไปคุณไม่ต้องแบบแบงคอกโพลิแทนอะไรไม่ต้อง
แต่ชื่อคนเลย
ใส่ชื่อคนเลย
ใส่ไปเลยว่า target เสือร้องไห้
หมูสิบบาท อารมณ์เหมือนติดอากรสแตมป์ถึงแน่นอนโดยรวมร้านนี้เป็นทุกคนผ่านเนาะ
ผ่าน
ผ่านผ่าน
สองนิ้วเลย
อร่อยมากเลย
รู้ราคาหมูแดงแล้วจริงๆอยากรู้ราคาอย่างอื่นด้วย
ซี่โครงราคาเท่าไหร่ฮะ
คือจริงๆต้องบอกว่าเราขายตามน้ำหนักซี่โครงจานนี้สองร้อยแปดสิบบาทแล้วหมูแดงสองร้อยบาทแล้วก็ลิ้นหมูสองร้อยยี่สิบบาท
ข้าวผัดผักกระดอง
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทครับข้าวอบหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทเกี๊ยวกุ้งหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทครับ
โอเค อ่าบางคนบอกว่าราคามันร้อยกว่าหมดเลยคุณต้องมากิน
จริงๆแล้วมีเจ็ดสิบบาทด้วยแต่เป็นแบบบะหมี่หมูแดงธรรมดาให้บะหมี่แห้งก็เจ็ดสิบบาทข้าวหมูแดงธรรมดาก็เจ็ดสิบบาท
มันเป็นยังไงนะ
บะหมี่เกี๊ยวกุ้งกันได้ไหมฮะ
ได้ครับเอาเลยครับเดี๋ยวผมสั่งมาให้
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเชฟครับฝากร้านนิดนึงอยู่ตรงไหนเปิดปิดกี่โมงอะไร
ได้ครับร้านอาหารตั้งใจย่างนะครับอยู่ตรงถนนจันทน์นะครับใกล้ๆแยกสามแยกตอกจันทน์เปิด สิบเอ็ดโมงจนถึงสองทุ่มวันธรรมดานะครับแล้วก็เปิด สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มวันศุกร์เสาร์อาทิตย์คราวนี้เดี๋ยวเดือนหน้าจะเริ่มเปิดเช้าขายโจ๊กแบบจีนๆด้วย
ครบเลยอ่ะ
ไงลองติดตามดูยังไม่แน่ใจว่าจะเปิดได้เมื่อไหร่เพราะช่วงนี้โควิดก็จะต้องแบบผ่อน
ครับผม
เวลา
เอาใจช่วยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเอาบะหมี่มาให้
ขอบคุณ
ที่อยากลองดู
ครับผม
ได้ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับ
นี่คือข้าวหมูแดงเจ็ดสิบบาทเหรอ
ดูไม่เลวนะ
มีครบทุกอย่างที่ดีคือผักย่างหมูหมูแดง
อันนี้ก็คือบะหมี่ที่บอกก็จานละเจ็ดสิบบาท
ขอบคุณนะครับกลิ่นหอมอะ
ลาไปด้วยการกินแบบนี้
ลาด้วยการกินบะหมี่แห้งมา
เฮ้ยมันมีอร่อย
คือตรงนี้อร่อยอะไรก็ได้หมูแดงมันอร่อยอะ